ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร ครับ สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับ
ครับเมื่อนี้มาพาพี่นัทมาบ้านกุดชุ่มครับพี่นาเฮียนแม่เพิ่น พอ นี่พอ
ใช่ไหมกระทุกเนี่ยลูกเอ้ยเฮือนกัน
ครับ
ครับ
นะนี่แหละ
ผม
ไปเฮ็ดแตงกินตัวครับซื้อแนวกินมาบักหลายหนึงพุ่นน่ะ ไปมันจะคำ โอ้ นี่ครับ หมูจีดครับ พุ่นน่ะหลายโตครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเบิ่งบ้าน เพิ่นนะครับนี่
แม่ก็บ่ได้มามาบ้านอยู่นี่
จนมากแม่พักอยู่ที่โน่นเหรอ
ฮะ
แม่นอนอยู่ที่โน่นเหรอ
แม่นอนอยู่ที่นู้นลงเลยพุ่น
อ๋อ
เออตอนนี้นะแม่มาอีนี่มาแม่มา
อ๋อ
อืม
ตกแรงตกแรงแล้วคนกลับมา
แม่
แม่จะกลับมาบัดผลอันยามแลงนะ
นี่แม่เพิ่นครับสบายดี
อืม
โดย
สบายดี
นี่ครับแม่
สบายดีลูก
ยังหนุ่มๆอยู่เนาะ
อายุ
ยิง60
60โทน
โอ้ได้ลูกจักคนแล้วเนี่ย
ได้ลูกเบิ่งได้กับพ่อนะผู้เดียวนี่แล้วได้กับผัวก่อนนะ4
อ๋อ
คน
อืมครับ
ผู้ชายสองหญิงสองผัวก่อนนะ
เพิ่นก็บ่ค่อยได้อยู่บ้าน
บ่ค่อยอยู่บ้านไปเบวิไปหาเงินทำงาน
เออเฮ็ดเวียกตลอดเนาะที่ไปอยู่ว่าอยู่บ้านไอ้ดงนาขามน่ะไปเฮ็ดเวียกเนาะเออแต่แท้เพิ่นอยู่บ้านกุดชุ่มนี่ครับ
ไปเวียก
นี่ครัวเพิ่น มื้อนี้จะมากินข้าวนำเพิ่นครับ สาวใดก่อนนี่สบายดี
สบายดีไหมล่ะ
สบายดีลูก
สบายดี
ชื่อหยังก่อนนี่
ชื่อมินตัน
นิ่ม
มิน
มินตัน
วิ่งตัน
มินตัน
น้องมินตันครับ ผู้งามงามครับผู้สาวบ้านกุดชุ่มและสาวผู้ไทยได้อครับนี่
ทำเบงว่าพวกนี้
อีน้ำมาได้บ่เพชรไอ้คำเด็กอันตะ
กิ นข้าวร้อนๆครับแม่เพิ่นได้ นึ่งข้าวร้อนๆไว้ท่า
อะไรจุ่มอะไรให้จุ่มน้ำหอนอะไรจุ่มน้ำเลย
ให้ผมบอกนั่น
วันนี้เอ้ยค่อยก็เป็นแม่หางทั้งหมดสองคนนะ ไม่ได้ผัวตายพนันแม่ไม้
อืม อืม
คนที่อยู่ชลบุรีเหรอ
ฮะ อะไรลูก
คนลูกสาวคนที่อยู่ชลบุรี
บอ
ไม่พี่หมายถึงว่าพี่เขาพี่สาว
อยู่นี่
เอาผัวใหม่แล้วนะชลบุรีนะเอาผัวใหม่แล้ว
คนเขานี่
เอาผัวใหม่แล้วใช่ไหม
เอาผัวใหม่แล้วเลิกกับผัวเก่าแล้วผัวใหม่
อ๋อ
มื้อนี้กินข้าว ลาบหมูครับกับบ้านกุดชุ่ม
ที่อยู่ชลบุรี ได้ผัวใหม่เป็นคนลาวหรือคนไทย
คน ลาวไปแต่บ้านพี่
อ๋อ
ไปนั่นพร้อมกันแต่บ้านพี่ลูก
เหรอ
เออ แล้วก็แต่งงาน
อืม
<laughs> ตะกี้อันนี้ลูกคนไทยได้ไหนได้อันนี้น้อยลูกคนไทยได้คนอันนั้นคนแก่น
โอ้
<laughs> จุลิน
สุรินทร์
เออ
อืม หนุ่มสุรินทร์บ่
<laughs>
เออ
แล้วก็ป้าเลิกกันก็มาเอาคนลาวอีแล้วก็เลิกกันอีเอาคนลาวอี
โอ้ ห่วย
<laughs> เอามาแล้วติ๊บข้าวแล้วลูกเขาว่านะเนาะติ๊บข้าวน่ะ คนไทยได้ไหน
อืม
ลูกคนไทยเลย
บ่ให้เพิ่นไปเฮ็ดบัตรประชาชนไทยก็ได้ตัว
ได้เลยบัตรมันก็มีคือคลอดลูกก็คลอดอยู่คนเลยได้
เนี่ย
คลอดอยู่ไทยบ่
ถ้าเป็นคนลาวมาเฮ็ดบัตรประชาชนไทยนี่ เฮาก็จะได้สิทธิสวัสดิการในหยังต่างๆยามเจ็บไข้ได้ป่วยนะไปหาหมออยู่มุกอยู่หยังอยู่ไสก็ได้
ได้เมิดเนาะ
เออ เป็นแต่ไปถ่ายไว้อยู่ได้บ่ยาก
คงแล้วว่า
คงได้บ่ลูก
อืม
เอาได้บ่ละมักดอนนะพอเอาได้อยู่ว่ะ
น่ะเพิ่นก็ยังผู้งามอยู่
อืม
จังว่า เดี๋ยวนี่ละเดี๋ยวเดือน10นี่เนาะไอ้อีกผู้หนึงจะมาเนาะ
อ่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งมารอเบิ่งผู้เดินผู้ใหญ่เนาะ
อามาลูกอามาให้เบิ่งลูกเอ้ย
เออ
อามาแล้วก็
เสื้อคอ
เพิ่นก็บ่แม่นคนขี้ร้าย
ให้คำบอกนั่นโทรหามึงด้วยมันว่าง
เออก็เบ่งนะบ่เออ
เออ อันนั้นระเบิดนี่
เพิ่นบ่แม่นคนขี้ร้ายเว้ยโอ้ยจังว่า ผู้จะได้ยามใดไปหาว่าซั่นน่ะมาพ้อง่ายๆน่ะโอ้สายแน่นนี่ล่ะ
ใส่แน่นะลูกเนาะเออ
เออ นี่นะ
พอเปิดเบียร์กินเลยนะเปิดยังอ่ะ
อ่า
เปิดกินเลย
น้องมันก็เป็นคนเว้าบ่ค่อยเก่งคือกันเนาะ
เราไม่เคยกิน
บ่ เป็นไร
อืม พอดีล่ะพี่นัทเป็นคนใจเย็นอยู่พี่นัท คนใจดี
คนมักอาย
เออ โอ้จากบักฮุงงามอยู่ตัวนี้ ฝีมืออยู่เด้นี่ ตำบักหุ่งแซ่บอยู่บ่ พอได้กินอยู่บ่ อืม ใส่นั่นใส่นี่เข้าไปก็แซ่บดอก เออ
อบ
เออพออยู่ดอกมันหลายอย่างอยู่ พี่พ่อเพิ่นก็เฮ็ดลาบหมูครับ เฮ็ดลาบสุก
จำได้บ่พอ
นี่ลูก
แล้วหมกอนาเผาปลา
เออ
น้อยนี่นะพี่สาว
ก่อน
น้องมิ้นครับ
เวลานอนนอนกันสองคนเหรอ นอนด้วยกันปะ
บางมื้อฉันนอนคนแล้ว
เหรอ
มักรัก
แม่ขึ้นฮอดอ่ะขึ้นฮอดก็
นี่ แม่น้องมิ้นครับเพิ่นว่าสาวลาวบ่ตั๋วเพิ่นว่า
ใจร้อย
แม่นบ่ใจดีเนาะ
ใจดี
น่ะ
บ่โตบ่ต้มบ่เบี้ยวนะ
เพิ่นมีลูกสาวยังอีกอยู่คนหนึ่งอยู่เด้อครับ22ปีผู้ใดจะต่อคิวไปผู้ใดจะจีบต่อคิวจีบนี่ยกมือโลดเด้อ
อายุ36ปีผู้นี้นะ
ผู้นี้36บ่
เออ
อ๋อ36แต่ว่าเพิ่นผิวพรรณดีเนาะ
มันอยู่ 5 ปีแล้วกรุงเทพนะ
ไปอยู่กรุงเทพตั้ง5 ปีละทำงานครับ
เป็นแม่บ้านนี่อ่ะเป็นอันนี้ไอ้กุ๊กนี่แหละเป็นไอ้กินนี่แหละ
โอ้เดี๋ยววันที่เดือน10นี่เพิ่นจะมาผูกแขนน้องสาวอยู่ ถ้าเบิ่งเด้อครับ บ่ตั๋วแน่นอนเนาะสาวลาวเนาะ คนอยากได้เมียผู้สาวลาวหลายแต่ว่าเขาหันย่านผู้สาวลาวตั๋ว
โอ้ยแม่จะประตูเฉพาะแม่นั่นแม่น่ะจริงใจแล้วก็ใจกับลูก
นี่ครับมาเบิ่งฮอด
กับลูกแม่นั่น
นำผมมานำมาเบิ่งฮอดบ้านแม่เพิ่นนี่ครับ เพิ่นสนับสนุนเต็มที่เลยครับเนี่ย ผมก็ดีใจนำพี่นัทนี่
คันปิดเน็ตก็โทรหากับปิดเน็ตก็โอ้อุกแล้วลูกสาวก็
โอ้
ไอ้ปิด เด้อลูกหลานมาอย่ามาอย่าเมื่อ
ได้ลูกสาวหล่าก็ซ้ำว่า
เด้อเบิ่งให้แย่แล้วลูกให้ช่วยให้มาแล้วมารวยได้ มามาหาจัด
แฮงได้ลูกสาวหล่าแม่นี่แฮงโชคดีคักแล้วนี่เนาะมุ่นขอนเด้ดิ <laughs> พี่นัทโชคดีแหละได้ลูกสาวหลาน ครับ พี่นัทเพิ่นก็มีขนมมาตอนนำนี่ กับแก้มครับ
มาแม่ล่ามานั่งที่ลูก
เพิ่นจะรอตำบักฮุงซะกันบ่ ไผจะตำบักฮุง
ตำแม่ล่ะ
ตำโลดก็ได้
แซ่บจะได้มันตำ
แล้วได้
บ่
อ่ะตำลูกตำเสียคุกใหญ่นั่นน่ะ
บ่กินเบิ่งนำ
แซ่บบ่แซ่บก็กินโลด
หน่อยแล้ว
เออเดี๋ยวจะซิมซอย
โชว์ฝีมือหน่อย
เออ สาวมาน้องเดินสาวมาน้องเดินเข้าไปทายนี่โว้ยเห็นนักกินเก่งคักเด้
เอามาเอาพกมา
ปลาเผานั่นครับ
เดี๋ยวผมกลับไปไทยเดี๋ยวผมโอนมาให้เพิ่ม
เมื่อนี่กินปลาเผา พอมันก็เฮ็ดลาบหมูครับ โอ้
ซื้อมาให้
น้องมันก็เฮ็ด ตำบักฮุง
เพิ่ม เดี๋ยวกลับไปไทยก่อน
มาชิม ย่างล่างเนี่ย
ล้างล้าง
ซิมตำบักฮุงสาวผู้ไทยกุดซุม
เล่นของเรา
ว่าแบบมันมาดูลาวก็ได้บอก
ฮะ
มาดูลาวก็ได้
ได้
ได้ไปมาๆก็เป็นหยัง
ไป
มาพี่กับนุ่น
คนลาว
เออไป
เขาซื้อนะดูเนาะเอาโทรศัพท์เนาะ
โทรศัพท์เดี๋ยวผม
เออเรากลับมา
ผมโอนตังมาเพิ่มให้ เดี๋ยวผมกลับไทยก่อนเดี๋ยวโอนตังมาเพิ่มให้แล้วให้น้องเขาซื้อ
ตำแล้วครับ
เงินผมฝากประจำไว้ไงแม่
โอ้
มันต้องครบกำหนด
แม่แล้ว
มันถึงจะเบิกได้
ถ้าเดือน 10 มันเป็นเดือน 11 บ่รู้บ่ เออ คือเดือนนั้นแต่เป็นเดือน 9 เนาะ นี่ก็เนาะ เดือน 9 เฮาละลาวนะ
เดี๋ยวเดือน 10 ก็เดือน 9 นี่น้องครบ 18 แล้ว
สุอย่างเลยนะ กินหยังก็แซ่บ นี่ครับ
มากิน
โอ้
น้ำน้อง
บ่ได้มากินนำน้องเพิ่นครั้งแรกเด้อครับเนี่ย ต่อไปจะได้มากินนำพี่นัทไปเรื่อยแล้วเนี่ย วันที่ 10 เดือน 10 นี่เนาะ
เออ มาแล้ว บ่มาบ่ได้แล้ว ให้มาแล้ว มานำ ให้มานำลูกแล้ว มาโลด
พี่ เออ พี่ พี่ ตำบักหุ่งเรียบร้อยแล้ว ยัง
ลูกละ 20,000 นะ
ลาบ โอ้ย เป็นตากิน เอาจัดเนาะบัด สองถ้วยโลด
ซื้อเบียร์ซื้ออะไรก็
พ่ออยู่ไหน อันไป เพิ่นน่ะไปเบิ่งคันกะแม่นในผู้มีอะนะ
ก็สองแก้ว เห็นตัวเจ้าได้แก้ว เจ้าได้บ่
แม่เป็นผู้ใหญ่ แม่เปิดก่อน แม่พ่อเปิดก่อน
นี่ครับ ผู้สาวเพิ่นก็เตรียมน้ำอยู่ครับ พี่นัท อาหารก็พร้อมมาเด้นี่ พ่อกับแม่ พ่อเพิ่นก็ลาบหมูสู่กินครับพี่
อ้าว ลูกเต้ามาเรียนมาสาได้
อยู่ดีมีแฮงแล้วบ่ผู้คนนะ
อยู่ดีมีแฮง
นั่งพี่โลดเจ้า
ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล ผู้อยู่
ทำนั้นไม่ได้ เออ นะฮะ
มาได้ก็เพิ่นมาเรียนมาสานนะ เอากินเหล้า
นั่งมากินด้วยกัน
เออ
เอาไป
อย่ามา อย่ามา ที่เข้าบังบ่ฮะ
เป็นไหนแซ่บอยู่บ่
แซ่บ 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 กินข้าวสามัคคี เอานั่งลงลูก นั่งลง อ้าว
เจ้าไปไว้บนมะความได้ละ เอาเนาะ เออ นะ
เป็นอะไร
พี่มาเด้อครับ มากินข้าวสามัคคีบ้านกุดซุ่ม เมืองอัสสะพร แขวงสะหวันนะเขตเด้อครับ เอาโลด เอาโลด กินโลด
มากินข้าวกับบ้านน้อง น้องมินตัน
นี่ครับ น้องมินตันกัน งามงามครับ เอา เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจังมาเว้ากันใหม่ เดี๋ยวมีขนมมีหยังมาต้อนเพิ่นอีกอยู่เด้อ พี่นัทเพิ่นขนมาหลายคัก
ก็เดี๋ยว
กินอิ่มแล้วน้องมินตัน
ที่ผมจะจองตั๋ว
มีหมากม่วงขนมมาต้อนเพิ่นนำครับ
จอง ต้องจองสอง
กินข้าวแซ่บบ่น้องมินตัน แซ่บครับ พี่นัทแฮ่งจะแซ่บแล้วเนาะ พี่นัทเนาะ
เอ้ยนั่นแหละคนละก็แล้ว
อีกบ่ห่าว
นี่บ่เฮา
เดี๋ยวก่อนมื้องาน ต้องซื้อเป็นชุดเป็นชุดได้ดินะ
อืม
เอามาไว้แต่ปาดนี่
อืม
อืม
พ่อแม่นะ
เดี๋ยว ปีใหม่สากลเดี๋ยว ผม นั่นตังมาให้แล้วซื้อที่ จะได้ที่ว่า
อืม
แสนแสนซาวใช่ไหมอ่า
ใช่
จะได้ซื้อไว้แล้วก็
ซื้อไว้ให้น้องลูกนั่นแหละอยู่น้องลูกกลับมาบ้านลาก็นอนพุ้น
แล้วก็ เดี๋ยวมาปลูกค่อยปลูก
เออตั้งบ้าน
ตั้งบ้านแล้วก็
เออ
มะม่วงมะม่วง
เออพอได้อยู่
ต่อไว้ให้มันลำไย
บ่แน่ได้หาขยายครอบครัวหามีน้องมีหยังอีก <laughs> เพิ่นก็วางแผนเด้เนาะ
เมื่อ
เพิ่นรักจริงเด้พี่นัทน่ะ
พ่อแม่ไปฮะ
เพิ่นบ่ได้
อืม
พ่อแม่ไปดูแลให้เวลากลับ
พ่อแม่ไปดูแลพระ
อ่าอ่าอ่า
แม่สิปูมาลำไย
ลูกมาแล้วก็นอน
มามีมาม่วงไว้นะโหได้หัวไว้
อืม
เที่ยวไปเที่ยวมา
อ่า
ก็กินมันใหญ่ขึ้นกระชูแล้วแหละกิน
เอายับเข้ามาใกล้ๆกินเราเด้อพี่ครับพี่
อย่ามาแม่กิน
มีของหวานมีไอ้
กินเลยกินเลย
มีบักนี่ เอาถุงใส่เปลือกมัน บ่มีแล้วบ่เออเออ ครับ มีมาตอนพูนะกินข้าวแล้วก็มีขนมมี บักลำไยมีบักม่วงแจวบักม่วงครับขาดบ่ได้ตุกตุก family นี่ ผมไปฝากไผติดใจเบิดได้เนี่ย
เหมือนเดิม
แจ่วบักม่วง
เหมือนเดิม
ครับผมพี่นัท พี่นัทรสชาติเดิมไหมครับ
เหมือนเดิม
แห้งมือนี่แห้งแซ่บแล้วได้กินน้ำผู้สาว
อืม
เข้ามาไปลูก
มื้อนี้เพิ่นก็มาเว้ามาถามทามไว้ครับ
น้องละมาลูกน้อง
เดือน 10เด้อข่าวดี ผู้ใดก็มีแต่มาลุ้นนำพี่นัทอยู่
โอ้
เออ
รุ่นแล้ว
เออนี่ครับ
ได้
ครับผม ดีครับ โอ้คือกันอยู่ตัวนั้น <laughs> หน้าตาคือกันครับเออ
หมู่เพิ่นอะไร
อืม หมู่ไอ้น้องก็ยังเหลือหลายอยู่บ่หมู่น้อง
หลายแต่เขามีผู้บ่าวหมดแล้ว
บ่มีอยู่บ่คนโสดบ้านนี่
มี
บ่
มีก็บ่หลายเขาไปหาเงิน
อืม
ไปไทย
ไปไทยเบิดบ่ อ่ะ ขยันนี่ครับ ผู้ใดก็มีแต่ตั้งเป้าไปไทยเบิดซุมื้อนี่นะ
โอ้
มาแต่แล้วหน้าแล้วหยัง มันถือนะไทยเฮ็ดอยู่ลาวน่ะเนาะ
แม่นล่ะ
ค่าแรงอยู่ลาวมันถืออีหลี
ค่าแรงลาวนี่มีแต่2 ล้านล้านปลาย
ไปเฮ็ดอยู่พุ่นยังได้ผู้ขยันก็ได้15,000อยู่เด้
เออหมื่น
12,000 15,000มันก็ยังพอได้เก็บได้เนาะ
ต่ำสุดก็ 9,000ได้คนลาวไปทำงาน
แต่ว่า9,000ก็ต้องกินอยู่นำ
เออ
น้ำเขาเลี้ยง9,000
ลูกสาวพอไปทำบิดก็9,000
มาได้หอดมาหอดมาถึงแล้วครับ มาเบิ่งบ้านเบิ่งหยังนำพ่อนำแม่เพิ่นนะครับ ได้คักๆครับผม เดือน 9นี่ครับ เดือน 10นี่พี่นัทดีใจนำพี่นัทนำครับ ผู้ใดก็แต่กี้ผู้ใดก็เป็นห่วงอยู่ คือจะคุยกันง่ายแท้เพิ่นว่าขอละเดือน 10เพิ่นนะ มาผมก็ได้วิ่งเป็นมาเป็นสักขีพยานนำเดือน 10นี่มีข่าวดีแน่นอนครับถ้าฟังข่าวนำเด้อน้องนี่หมู่รุ่นเดียวกันได้ผัวมีอยู่บ่
บ่มี
บ่ทันได้มีบ่
ยังมีแต่ผู้บ่าว
มีแต่ผู้บ่าว
มีแต่เพิ่นแล้วสิเอาก่อน
เพิ่นนี่ละจะได้ก่อนหมู่กันซั่นได้บอกหมู่อยู่บ่ล่ะ
ก็บอก
หมู่ว่าจังใด
เพราะว่าจังไดบอกละอ่าน
หมู่ก็บอกว่าหาให้แน่
หาให้แน่บ่เออ บอกได้เด้อเด้อมาเด้อวันที่เดือนวันไอ้เดือน 10เด้อบอกหมู่มาเด้อเดี๋ยวจะพาบ่าวไทยมานำ
โอเค
เออโอเคเด้อครับเพิ่นว่าสัญญากันแล้วเด้อครับน้องเพิ่นจะส่วนหมู่มานำนะ
หมู่มาหลายๆหมู่เพิ่นน่ะ
ส่วนหมู่มาหลายๆเอาแต่บอกเด้อซี่บอกเด้อผู้ใดคนโสดเด้อ
บ่ได้ช่วยบ่ได้บ่
เอาแต่คนโสดเด้อคนมีผู้บ่าวบ่เอาเด้บอกเนี่ยสะกิดเท่าเนี่ยนี่ครับ แฟนผู้สาวพี่นัทครับผม เดือน 10นี่มีข่าวดีแน่นอนครับพ่อแม่เพิ่นก็พร้อมนำเบิดสุคนครับ ใจดีคักอีหลีพู้นน่ะ กินข้าวแล้วก็กินไอ้
ของหวาน
ของหวานพู้นน่ะ มีหลายคักครับพู้นน่ะ
ชัยภูมิ
ใช่กันอำเภอชัยภูมิละบ้านนาแดง
ว้าว
เออ
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำกินขนมก็อิ่มเรียบร้อยแล้วครับญาติพี่น้องเพิ่นมาพี่นะ
ย้อนลูกน้ำลูก
ป้าหน้าอาเพิ่นมากินน้ำครับ โอ้ยซุ่มแซวสามัคคี
จะได้4 ปี 5 ปีก็ยังได้พาอีหลานมา
ครับคุณละ
ใหญ่ซักจะว่ามือนะใหญ่โซยใหญ่โซย
ตำบักหุ่งเพชรบ่โอ้ มันหน่อยมันหน่อยมันแต่เขาใส่หาเม็ดเนาะมันตำบ่หลาย
มันยังบ่เปิด
เออ
ไอ้กินน้อยเลยไอ้เป็ดก็เพิ่มเด้อเขาบ่กินน้ำ
เออนี่ครับก็6 โมงแล้วก็จะได้ขอลาเพิ่นกลับแล้วได้บ้านนี่นะเดี๋ยวทางกลับไปนอนอยู่ไอ้อัศพร
บ้านพัก
ทางมันบ่ดีย่านมันมืดมันบ่เห็นไอ้ร่องนะตกร่องแล้วมืดเอาเด้
ทางก็ยากมายากเพราะว่าฝุ่นก็จะเขาตก
อีลาได้อีลาได้ประขาย่างอยู่เลย
ใครแน่เนี่ยมันยังหยุดมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
แม่แหละมื้อนี้ยังแดดได้
เออถ้ามื้อนี้บ่แดดแล้วโอ้ย
เออทุกบักใหญ่
เออนี่ครับพ่อกับแม่เพิ่น
เมื่อนั้นเสียทางไม่ได้พาลูกมา
ฉัน
ลูกสิลุงเขาก็ได้
ก็จะลากลับรถเด้อครับเด้อ
จ้า
เดี๋ยวว่าเดือน 10เนาะเดือน 10เดี๋ยวให้เพิ่นนัดมื้อนัดเว้นกันเด้อ
มื้ออื่นบ่ได้มาแล้วเนาะ
ไม่ได้มาแล้ว
เออ กลับเลยเนาะ กลับเลย เออ
มาพักงานมา
เดี๋ยวอันนี้ก็บ่ได้ไปนำบ่
เดี๋ยวเดือน 10 เดือน 10
เดือน 10 เดือน 10 เพิ่นมาผูกแขนแล้วเพิ่นจังเอาไปนำเลย
เอาไปแด้
เออ
เดี๋ยวเดือน 10 มา
เออ
อายไปแล้ว
ไปอยู่อายแด้ ไปมันมีความฮู้ความห่างแด้
แม่น
บ่ได้เป็นเพิ่นก็บ่สอนเอาได้
นี่นะพ่อนะแม่เพิ่นมาบ่รับบ่แหลมมันงามๆ อยู่พ่อแม่
เพิ่นส่งเว้าง่ายอยู่ดอกนี่เบิ่งแน่ ผู้งามผู้จบผู้งามก็เด้อ
อันนี้หมู่กันนี่นั่นแหละน้องสาว เออ หลานนี่แหละ
เว้าง่ายบอกง่ายอยู่ดอก
จูงแขน
พี่นัทเพิ่นก็เป็นคนใจเย็น เป็นคนใจดีเพิ่น
นั่นแหละ
ครับ
เพิ่นก็ใจดีอยู่เนาะ ลูกก็ได้
ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ สมกับเพิ่นอยากได้เมียสาวลาวอยู่ดอก
บ่แม่ถามอันนั้นบ่ทันได้แม่จะถึงบ่
เพิ่นก็เลิกกับแฟนมาเป็นโดนแล้ว หลายปีแล้ว 10 กว่าปีละ
ได้จักคนลูกเพิ่น
สองคน
ใหญ่เบิดล่ะ
หญิงคนชายคน
ใหญ่เบิดล่ะ เพิ่นบ่ได้ไปยุ่งกับลูกกับหลานเพิ่นแล้ว ใหญ่เบิดล่ะ
เออ เขาคนไทยนะว่าไปว่ามาเขาอยู่เฮือนเพิ่นมันหากินได้กินบ้านได้
ใหญ่เบิดแล้ว
ลูกโตหมดแล้ว
แม่นแล้วเขาโตหมดแล้วเขาหากินไปกินมัน แล้วเขาเห็นแล้วเขาสิบอกว่าแล้วเขาอยู่คนนั้นได้ 8 ปี ไปอยู่ลูกสาวนั่นแหละ
อยู่ไทย
ไปกรุงเทพฯก็ไป ไปอยู่อันเฮ็ดงานอาหารอยู่กรุงเทพฯ อยู่เพชรเกษม
แม่ ผมแก่บ่
แก่ก็บ่ได้แก่ปานใด สีหน้ายังมีอยู่นะ
เออ
อายุเท่าไหร่
ให้ทาย
โอ้ย คนจนแก่เชื้อไทยเชื้อใหม่
ค่าเน็ตมันก็ใช้ทั้งเดือนบ่ หรือว่าอาทิตย์หนึ่ง
เดือนหนึ่ง
รายเดือนครับ
อ๋อ
เป็นเดือน
โอเค
ใส่หลักใดอยู่แถวนี้
หลัก 5
หลัก 5 ดีกว่าหลัก 9 บ่
เดี๋ยวคราวหน้าจะได้ซื้อหลัก ซื้อเบอร์โทรหลัก 5 ได้ไงพอเรามาแถวนี้
ครับ
เออ เบอร์โทรหลัก 5
เขาใส่หลัก
หลัก 9 บ่มีสัญญาณ
หลัก 9 บ่มีตอนนี้
เออ
บ่มี หลัก 5 นี่มีนะ เครือข่ายหลัก 5
เออ อันนี้ก็หลัก 5 อยู่
นี่
เพราะว่าซื้อเน็ตมาจากด่าน
เออ
ซื้อเบอร์
เออ
จากด่าน เปลี่ยนเบอร์มา
เป็นไงล่ะ แซ่บอยู่บ่ ลาบงัวน่ะ ลาบหมูน่ะ แซ่บอยู่บ่
แซ่บดอก
ลาบหมู
แซ่บ
แต่หมูก็แซ่บ
บ่ทันปลาเผา ปลาเผาเบิดไปตัวหนึ่ง
ก็มีอยู่ได้น่ะ
เออ เออ
ได้ ได้ ขอบมุกขอบใจหลาย
เดี๋ยวพุ้นละเดือน 10
เจอกัน
ต้นเดือนเจอกันจึงกินแซ่บๆ ม่วนๆ
ไม่ ไม่ ตั้งไม่ ลูกไม่
ให้ลูกโอนเงินมา 20,000 ก่อน แม่จะซื้อหมูไว้
ได้ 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 ได้
เตรียมไว้ แม่เตรียมไว้
ซื้อหมูเอา ซื้อหมู
ถ้าลูกมาปุ๊บ ซื้อปุ๊บมันก็บ่ทันเลย ซื้อหมู
ไม่ทัน ไม่ทัน ต้องโอนมาก่อน
เออ โอนมาก่อน
เราซื้อหมูเตรียมไว้ ที่ทำเตรียมไว้ หมูกะตัวล้างตายไปแล้ว เขากิน
โอ้ คนหลายใช่ไหม
เฮ็ดหมู เฮ็ดข้าวปุ้นมาแล้ว ข้าวปุ้น
หลาย
ข้าวปุ้นจัก ข้าวปุ้นจัก
จะเอาจักหมื่นอยู่
หมื่นพุ้นแหล้ว
บ่ได้
20,000
หมื่น
ถาม
เออ
เอา40,000ไป
พ่อ ครับ อ้าวไว้วางงนี้เลยนั่นก่อน แม่
40,000 40,000 40,000แล้วพอดี
อ้าว
เพิ่นแจกเบิดสุคนเลย ใจดีคัก
เวลามาเลยเด้อ
ให้มาเลย
พกมาน้อย
คือบ่พกมาเยอะ
เออ พกมาน้อย
เดี๋ยวเพิ่นจะนี่อยู่เพิ่นจะเก็บไว้แต่ซื้อโทรศัพท์ให้ผู้สาวเพิ่นนี่นะ
เอ๊ะไปแต่งงาน
เก็บไปแต่งงานมันเดือน10นี่แหละครับ
บ่ยากเราเงินซ้ำนั้น
เออ
เท่าเดียวก็ได้
เออ
เดี๋ยววันที่7เดี๋ยววันที่7โอนมาให้
แม่
ได้มาพอมาถึงเลยโอ้ยเนาะแต่ยี่ก็เป็นห่วงอยู่ไอ้ผู้ใดไอ้เพิ่นว่าคือจะของ่ายคักแท้เพิ่นว่านะไอ้เดือน10จะแต่งแล้วพี่นัทก็เลยอยากมาเห็น เดี๋ยวมารอบหน้าชวนผมมาด้วยหน่อยนะพี่นัทเพิ่นว่า ก็เลยได้มานี่แหละครับ อยากไม่เห็นแล้วก็จะของ่ายแต่ว่าจะมาถือตัวบ่
ก็มามื้อนี้เนาะบ้านนี้เนาะ
เออบ่ได้เห็นล่ะ
จึงอาจจะพอละไปพุ่นเนาะ
แม่น
โอ้เคยมาเนาะ
แถวสองคอน
ข่อยมาเรื่อยๆอยู่
สองคอนไปบ่
ไปเบิดเข้าไปฮอดวังเวียงเวียงไส้บ้านบงพะเนาะบ้านอีหยังพุ่น
เออ
เออ ไปเบิด
ไปหมดแถวนั้นเนาะ
เออ บ้านหนองเดินบ้านในกุดหินกุดหยังไปเบิด
ถ่าย YouTube
ถ่าย YouTube
ถ่าย YouTube
ก็ ผู้ใดก็เป็นห่วงเพิ่นบ่แม่นจะถือผู้สาวตัวซะบ่เนาะก็เลยบาดนี้อุ่นใจแล้วบาดนี้มาพ้อมาเห็นแล้วนี่บ่ตัวบ่ต้มดอกนี่พ่อแม่นี่ฝากเบิ่ง
ความจริงใจและก็ความมั่นใจ
อืม
ขอให้ว่าทำลูก
ฝากเบิ่งน้องเพิ่นไว้ท่าพี่นัดเนี่ยเด้อเดือน10นี่มาแน่นอนเดือน10นี่
ไอ้น่ะ
อีกบ่กี่มื้อ
นะคุณดันเอ้ยว่าน่าเขาเช็คมาว่ะว่าเช็คมาแล้วดันมาว่ะ
เออ
โทรศัพท์มันนี่แหละ
น้องก็จับโทรศัพท์แล่นมานะจ้อยๆ
โทรศัพท์เพิ่นก็พัง ได้อาศัยโทรศัพท์เพิ่นพังได้อาศัยโทรศัพท์น้องนี่
เล่นๆมาแล้ว
ถ้าฉันก็ติดต่อบ่ได้
อยู่น้ำน้องแล้วแล้วอยู่แอเดียวแล้วซอยน้องคนน่ะอยู่น้ำเดียว
ตัวเล่นมานอนน้ำกันอยู่นี่เราเรียนนะคะมากับ
มือ
นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ก็ลงมาจะกลับบ้านแล้วครับ ครับ สายลงมาเบิกแหนะพูดนี่ <laughs> โอ้คือกันนี่ได้ยืนคู่ใช่พี่ โอ้คืออยู่ด้วยดิ <laughs> สายเอามือออกกันนะเออครับคือกันนี่ดีครับ โอ้แต่หากกิหลีครับผม <laughs> หาให้ได้เด้อไอ้คนน่ารักปานนี้เด้อเออ พี่นัทเพิ่นหาพ่อแล้วเด้อครับบัดนี้ เออ